ความรักกับ
ฮะ
กับโน้ตเป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติครับ
อืม
ไม่ได้มีอะไรนะ
เป็นการเปิดตัวมากขึ้นไหมครับเพราะเห็นเราก็ลงรูปแบบว่าโน้ตในไอจีเราด้วยอะไรอย่างงี้
ผมก็ใช้ชีวิตปกติอะไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องทำอะไรหรือว่าอะไรเฉยๆเรื่อยๆ
อืม
จริงๆเห็นว่าวันนี้ต้องมาคู่กันปะคะ
จริงๆไม่มาแยกกันครับแต่ว่าเดี๋ยวเจอ
อืม ทางโน้ตก็รู้ใช่ไหมครับว่าวันนี้เรามาร่วมงานของที่นี่อะไรอย่างงี้
อ๋อรู้ฮะรู้ฮะ
อืม
ก็ครับ งงงง ครับ
ว่าจะมีโอกาสแบบว่าสัมภาษณ์คู่กันที่งาน
อืม
อ๋อคงไม่ดีกว่าครับเดี๋ยว
อืม
พูดมาแล้วอยู่พร้อมกันแล้วพูดไม่รู้เรื่องทั้งคู่
อา <chuckles>
คุณอุ๋ยนี่ก็จะเลี่ยงไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์คู่กับเขาเท่าไหร่นะตั้งแต่เคยออกงานก่อนหน้านี้
ก็ดูไม่มีเหตุผลในการแบบต้องมาพูดพร้อมกัน ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็น
อืม
แล้วทางผู้ใหญ่ได้มีแบบออกมาเตือนๆหรือเป็นออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่เราคบกันไหมคะอาจจะแบบ
ไม่มีเลยนะครับไม่เคยเจอเลยมั้ง
อืม อืม
ก็ดีแล้ว
เหมือนตัวพีชไปไหนกับโน้ตมากขึ้นอย่างเงี้ยครับคุณแม่เราว่ายังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับคุณแม่ก็โอเคครับก็คุณแม่ก็เจอหลายครั้งแล้วด้วย
อืมพาโน้ตไปแบบว่ากินข้าวกับคุณแม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ก็เคยแล้วครับไปกินข้าวด้วยกันแล้ว
อืม เป็นไงครับ
ทุกอย่างเรียบ
ปกติฮะไม่มีอะไร
อืมคุณแม่ happy ไหมครับ
ไม่กล้าถามครับไม่ค่อยชอบเวลาฟังผู้ปกครองคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่ก็เลยแบบเออแต่เขาก็โอเคนะเขาก็แบบ
เออ เออ
ก็เจอเรื่อย
เราไปเจอกับบ้านทางบ้านโน้ตบ้างไหม
ๆยังไม่ค่อยมีโอกาสครับเพราะว่าค่อนข้างแบบยุ่งมากคือถ้าไปมันต้องไปเชียงใหม่เลยอะซึ่ง
อืม
ไม่มีเวลาขนาดนั้น
อืมเคยถามโน้ตไหมครับว่าเออจะพาไปเที่ยวเชียงใหม่ไปแวะไปหาพ่อแม่อะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่ได้ถามครับแต่ ออกตัวแรงเองเลยว่าอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดก็แบบอ๋อ
เออ อ๋อ
ก็ไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตัวพีชก็อยากจะไปรู้จักทำความรู้จักกับพ่อแม่โน้ตใช่ไหมครับ
ผมเฉยๆครับยังไงก็ได้ครับ
อืมแสดงว่าเรียกว่าครอบครัวเราไฟเขียวเนาะ
ก็โอเคนะ
อืมทางแฟนคลับเรา
คงไม่ได้ไปพร้อมกันครับ
อืม
ยังไม่ได้ plan เรื่องไปเที่ยวเลยครับก็พูดขึ้นมาเล่นๆอยู่
มีโอกาสชวนได้ไปไหนกันด้วยกัน
ยังไม่รู้เลยครับยังคิดเรื่องนี้ไม่ออกเท่าไหร่เอาแบบหาวันเจอกันยังยากเลยครับ
ตอนนี้ช่วงนี้ต่างคนต่างงานเยอะพวกเราบริหารงาน ความรักอะไรยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้บริหารเก่งอะไรมากครับก็ถ้าว่างก็เจอแค่นั้นเอง
อืม
ไม่ได้ต่างฝ่ายไม่ได้ซีเรียสเข้าใจกัน
อืมแล้ว
มันเป็นเรื่องที่ควรจะเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจนี่แย่เลยชีวิต
ส่วนตัวเราโน้ตเข้ากับทางบ้านเราได้ดีไหมคะ
ก็โอเคนะครับก็แต่ปกติเขารู้จักกับพี่สาวมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหา
อืม หลายๆคนแซวคู่เราว่าเป็นคู่รักนัดติดยังไงครับ
หืม
ชอบไหมแบบว่าคู่รักติดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือยังไงนะ อ๋อก็
ชอบไหม
ไม่ได้รู้เพิ่งรู้เลยก็แล้วแต่ละกันเนาะจะตั้งยังไงก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
เออ อืม
อ่ะ